สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ฝึกทาบกิ่ง ต้นลำยงชิดกันนะครับ ผมเองก็เป็นมือใหม่นะครับ ก็ยัง ฝึกอยู่นะครับ แต่ ผมจะมา บอกวิธีการทาบ ที่มีโอกาสติดสูงมากนะครับสำหรับมือใหม่ครับทำแบบ ครับทำวิธีนี้นะครับ เพราะผมลองมาแล้วนะครับ ติดนะครับ คลิปนี้ก็จะใช้ภาษากะเหรี่ยงด้วยนะครับ เพื่อให้เปิดกว้างสำหรับผู้ที่สนใจ นะครับ แล้วก็ ผมเองก็ต้องการคำแนะนำจากหลายที่หลายแห่ง เพราะว่าผมเองก็ฝึกอยู่นะครับ နံၤလၢအဂ့ၤနီၤ တနံၤညါအံၤ ပကဟဲမၤလိဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ကျးတံၢ်တဃီၤဆံၣ်အမံၤ ဟဲကျးလၢတဃီၤဆံၣ်အဒၢနီၤ ဘၣ်ဃးဒီး တၢ်သူၣ်အဖျးအီၤအဂ့ၢ်အကျိၤ ယဲယမ့ၢ်ပှၤကညီလၢ တမ့ၢ်လၢယမ့ၢ်ယကဲမုၢ်ပြိဘၣ်နီၤ ယမၤလိ ယဲဒၣ်ယကဲပမၤလိ မၤလိ မၤကွၢ်တဝၢ်နီၤ ဒီးယမၤကွၢ်န့ၣ် လၢပှၤကညီလၢအတကဲမုၢ်ပြိဘၣ်န့ၣ် မၤဒ်သိးယၤန့ၣ် เปอร์เซ็นต์ လၢကကဲထီၣ်န့ၣ် အါမးနီၤ ကဘူးလၢ เปอร์เซ็นต์လၢ 100 ညါနီၤ ကကွၢ်တဝၢ်နီၤ မၤဒ်လီၤ นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ หนึ่ง เทปพัน กิ่งไม้นะครับ สอง กรรไกรตัดกิ่ง สาม มีด มีดอะไรก็ได้ นะครับ ที่คมนะครับ แล้วก็ ถุงพลาสติก แล้วก็ต้นที่เราจะไป ทาบนะครับ เป็นต้นพื้นเมืองนะครับ เป็นมะปรางธรรมดานะครับ တၢ်လၢပကသူအီၤန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ် เทปเนาะ พลาสติกเทปเนาะ အံၤမၤသးဒ် ပဟးဆါဝဲလၢ ပသူၣ်အဖျးတၢ်လီၢ်န့ၣ် အိ ไอ้ กรรไกรเนาะ တၢ်တံာ် တံာ်သ့ဒ့ ဒီး ဒီး ตัวคัตเตอร์ ဒီဖျဲၣ်ကလုာ်သ့ကလၤ မ့ၢ်အ့ၣ် ကနၣ်ကမ့ၢ်အ့ၣ်နီၤ ဒီးတၢ်ဒၢ ဒီး တဃီၤဆံၣ်အထူၣ်လၢကဲ အမံၤန့ၣ်နီၤ တဃီၤဆံၣ်အမံၤ အသးလိာ်အသးဆံၣ်လီၤ အီၣ်တပီ အီၣ်တပီဝံၤဘၣ် အီၣ်တဝံၤဘၣ်နီၤ သးဆံၣ်ဒီးချံဒိၣ် นะครับ อันดับแรกคือ ผมเอากรรไกรตัดกิ่งนะครับ ครับ ตัดเลยครับ แชปเลย
ไก่ย่างอาจารย์กินข้าว ไปไหม ไปไหม
หนอตีลิ้นเหรอ อะไร นี่เราจะเฉือนนะครับเฉือนเพื่อไปทาบกับกิ่งนะครับ เฉือนแบบนี้นะครับเมื่อกี้ผมไม่ถนัดก็ไม่ ต้องจับไว้สองข้างนะครับ ถ่ายเลยถ่ายไว้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะครับเฉือนไว้ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ถุงนะครับ เพื่อจะไปมัดไว้อยู่บนกิ่งนุ่นนะครับ เราที่เราเลือกตาเดบูมาปกเลย ที่เราในเจอคาตีเด อดีนะปกเลยลาตีเดดีนะ ก่อนอื่นเราต้องไป ดูนะครับ ว่าเราจะไปทาบตรงไหน นะครับต้นนี้ เราจะมาทาบกับต้นนี้นะครับ ลำยงชิด นะครับลูกโตนะครับ หวานอมเปรี้ยวนะครับ เนาะบางแค่ กัดที่เราเดี๋ยวตัดทุนเนาะเกเดินเนาะขอชีเดอสัดโดนะเชอเนาะ เชอชิดเจเจนะวีเนาะ นี่ครับเราจะทาบกับ กิ่งนี้นะครับ เบิร์กลาที่เดอตาเดเนาะ ก็บัดเจ็ดที่เขา นี่นะครับมัดไว้แล้ว เราจะมาทาบกับ กิ่งนี้นะครับ เราต้องปาดก่อน นะปกติกลาที่กระ ตาเดเนาะ เอียมีท่านผู้ยมีเนาะไปอย่าเดินเนาะ ทอชีเดอไปกลาตีเดอไป ก็บับคุยอะไรเงี้ย แล้วเราก็เฉือนตรงนี้นะครับ โอเคผมไม่ถนัดนะเดี๋ยวผมจะเฉือนแล้วก็ทาบ นะครับ แล้วก็เอาเทป พันนี้นะครับไม่ถนัดนะครับ นี่ต้องใช้สองมือเนาะ ไอ้เนาะจะก็กลัดตีเดี๋ยวจะก็ฮีเนเทป พลาสติกเทปใครเน่บีที่ขาเนาะแค่ใน จะดูได้ว่าสิว่า จะบัตตัวจุดขี้คอเนาะ นะครับ พันไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ต้อง ทยอยมาดูว่ามันติดกันหรือยังนะครับ ต้นก่อนหน้านี้ผมทำไว้เกือบ5 เดือนนะครับ5 เดือน6 เดือน ผมมา เอามีดมาแซะดูนะครับ ตรงนี้ เห็นมันติดแล้วนะครับก็ควันตรงนี้นะครับ อ๋อ เอวีนะบีวิลีคนเนี่ย ปบ้าให้กว้างคุยๆเนาะ ตลาให้กว้างตลากีฬาให้กว้างรอ เมกับเมกลาตีดาลีเนี่ย ฮีดอนให้ คุยกว่าบ่เจเมกลาตีดากีลีเนี่ยเมกลาตีดาเนี่ยบับบิติดาดอก บับเนี่ยที่แลนึงเนาะ มีตาจุคันเนี่ยบาโยนะ ตอนนั้นมีกลาตีดากีลีเนี่ยนี่ฮีเนี่ยดอนให้พวย อทูแล้วเจบุลทูโมปาน พวยวาวานะ บล็อกว่าตลาเนี่ยมีแต่ แบซีวันนี้ ลามีแบวันนี้สิ่งตัวสิหรอ เมื่อ ทาบแล้วนะครับเราต้อง <coughs> มันมาคอยดูนะครับ ว่ามัน ติดหรือยังนะครับ นี่ประมาณเกือบ โอ้หลายเดือนนะครับ5-6 เดือน เราทีละไปแห่เช้าต่อบาทแล้วไปประมาณ ปกลาที่เมวีแล้วเนาะไปบีบายกว่าบลอเนาะให้กว่าแล้ว เมียกลาที่เราซาเลีย เนาะเรากว่าละอาวี พอไปให้รัวทีเนาะรัวทีบลอ กว่าว่ากลาที่ซาเลีย ลองดูนะครับ โอ้ติดแล้วนะครับอย่างนี้ก็ติดกันแล้วนะครับ นะครับ มันมืดกล้องมืดมองไม่เห็น นี้ติดแล้วนะครับเป็น กิ่งเดียวกันละติดกันละนะครับอย่างนี้เราก็ ควันนะครับ ตีลิ้นเนาะแกถอยระบบคอลี กาติสาลิแกระบุคอลีเนาะ ไอ้โอ้แหละบุใช้กว่าจะมาใครบุก็ เยอะล้านเนาะ น่าจะประมาณ5 เดือนนะครับ ก็ ควันกิ่งนะครับ ควันรอบๆ กิ่งที่ติดกิ่งใหญ่นะครับ กิ่งของต้นลำยงชิดนะครับควันเพื่อให้มันกินอาหารผ่านทาง ต้น พื้นเมืองเนี่ยนะครับ เพราะเราจะเอาตัดเอาไปปลูกนะครับถ้ามันติดมันกินอาหารทางนี้แล้วนะครับ ครับนี่นะครับ จะคว้านกิ่งไว้นี่ครับ เพื่อให้มันกินอาหารทางนี้นะครับ ทางต้นนี้นะครับ เดี๋ยวสักเพื่อความแน่ใจนะครับ สักเดือนนะครับ เราก็ตัดลงมาใส่ถุงได้นะครับ เนาะ ประมาณ บีหรือจอลีแล้วโคคอติ โคพัดโดแล้วแก เดินทุยนี่ต้องแค่ออก แค่ออกแกชาแล้วมีทุยเนาะทำอย่างไรในคาสุญญาปกตินี่ ปกติแต่ละต่อยปกติแต่ละไก่ เราปกตินี่ละอันนี้แล้วมี อาบาทั่วนะแกละเด้อเนาะ ปกตินี่เราแหละสู้หรอ อันบาโคกว่าตลา นี้มีคีบานี้ ปกตินี่เด้อติดแต่ละใคร นั่นแหละสู้เราสิหรอ นะครับ เมื่อดูแล้วไม่แห้ง ควันแล้วนะครับ ติดน่าจะติดนะครับ ก็ตัดได้จะตัดนะครับ เอาไปปลูกนะครับ ดอกกว่าเนาะกว่าแล้วแต่คือสีบาคนแบบนี้แล้วแกเราลิ้นไทย แกระบบขอเราออกที่นี่อาชาเลยลีเนาะแล้วท่านเดบุย แล้วก็เนี่ยปกติทอดติด นะครับ ตัดแล้วนะครับนี่ครับ ก็ยกถุงนี้ลงนะครับ นะครับ นี่ครับเอาลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ติด มาติดกันแล้วนะครับ นะครับ เราก็ตัด อันนี้มันเป็นพื้นเมืองอยู่นะครับ นี่ก็เป็นต้นของมันนะครับ เอาไปปลูก เอาไปต้องหาไม้มาค้ำไว้นะครับ เพื่อต้น ตั้นตรงก่อน เพื่อให้มันแข็งแรงดี แกลีเนาะ ไอ้แกเราเวลาจะมีละมีเลยว่าเดินอากีเนี่ยแกมี ทุนเนี่ยแกเดิน เนาะ มันแกว่าเดินละซ่าเนี่ยจะมีเลยขอชีมีละแกขอชีเดินละเพื่อโด ได้เชิญเนาะขอชีเชิญเนาะ ပကမၤ နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးမၤတခီဆၢ တခီဆၢဒီး လဲၤတံၤလၢတခီဆၢလိၤ မ့ၢ်မၤတခီ ကွၢ်လၢအဲၣ်ဒိးကမၤကလုာ်ကလုာ် လဲၤနဟံးန့ၢ်တမံၤန့ၣ် လဲၤတံၤလီၤ ဒ်သိးယမၤမုၢ်ကသ့လီၤနီၤ นะครับ อยากได้พันธุ์ไหนก็เอาไปทาบได้นะครับ ทำวิธีนี้ติด มีเปอร์เซ็นต์ติดเยอะนะครับ ติดสูงกว่านะครับ ครับ ขอบคุณครับ တၢ်ဘျုးလီၤနီၤ. ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ.